จนถึงณเวลานี้ชุมพลเอกสมญาลูกชายคนโตในครอบครัวเอกสมญายังไม่อาจทำใจได้กับการจากไปของพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมญาผู้เป็นพ่อ ภาพความทรงจำเก่าๆผุดพรายขึ้นภายในบ้านพักริมถนนกาญจนวานิชตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชุมพลหยิบกรอบรูปเก่าคร่ำคร่าภายในบ้านขึ้นมาปัดฝุ่น พร้อมเล่าอดีตของครอบครัวให้ฟังว่า คุณตาก็เป็นตำรวจประจำอยู่ที่บันนังสตา เคยสร้างวีรกรรมปราบปรามผู้ก่อการร้ายมามากมายแต่สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตเพราะถูกคนร้ายยิงตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ และแทบไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อคราวที่ได้รับโทรศัพท์ว่า คราวนี้ถึงคิวของพ่อที่ต้องจากโลกนี้ไปอีกคน สิ่งเดียวที่พอจะทำให้น้ำตาแห่งความจำรากเลื่อนหายไปได้บ้างคือคำพูดของพ่อที่เคยให้กำลังใจแม่ในยามที่วิตกกังวลว่า เราเป็นคนไทยเราเป็นนักรบของพระมหากษัตริย์เราต้องถวายความจงรักภักดีและต้องทำให้ประเทศชาติอยู่อย่างสงบร่มเย็น คำพูดนั้นยังก้องอยู่ในหัวของชุมพลตลอดเวลา ซึ่งก็พอจะเป็นเครื่องปลอบประโลมใจให้หายเศร้าได้บ้าง
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินจนกว่าชีวิตจะดับดิ้น เพราะเราคือข้าราชการของแผ่นดิน สวมเครื่องแบบพระราชทาน มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราต้องดูแลประชาชนคนไทยของท่านให้มีความสุข แม้ลำบากอันตรายเพียงไหนก็ต้องยอม คือคำนี้แม่ถามลงไปทำไมบัลลังก์สตาร์อันตราย พ่อก็ยกคำพูดนี้ขึ้นมา พอยกคำพูดนี้ขึ้นมาปุ๊บแม่ไม่เถียงเลยแม่เงียบ
การสูญเสียพ่อในความรู้สึกของชุมพลเอกสมญานั้นพอจะยอมรับได้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงมาตลอด 40 ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ดูจะติดขัดในความรู้สึกคือความไม่ยุติธรรม และระบบที่ฝังรากลึกในระบบโครงสร้างของสังคมไทย เพราะกว่าที่คนเราจะมองเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อเราได้สูญเสียมันไปแล้ว
ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจ มีความจริงใจที่จะอนุเคราะห์พ่อจริงๆเนี่ยผมว่าท่านช่วยได้ ช่วยได้รวดเร็ว คือท่านอยากตั้งคำถามว่าท่านกลัวเสียหน้าเหรอครับที่จะช่วยทันที มีตำรวจขาเป๋คนหนึ่งที่ขาใส่เหล็กตลอดชีวิตเนี่ยไปหาท่านแล้วก็บอกว่า ผมมาขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองให้กับลูกน้อง เพราะผมจะเป็นแบบฉบับให้กับคนรุ่นหลังว่าทำดีต้องได้ดี ท่านกลัวเสียหน้าเหรอครับ ที่ท่านไม่ช่วยเนี่ย มันน่าอายตรงไหนการทำความดีท่านอายต่อความดีเหรอครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ย ท่านแค่ย้ายท่านสมหวังเป็นรางวัลชีวิตหน่อย ไปหลบหน่อยก็ไม่ได้
แม้วันนี้พลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมญาจะจากไปแล้ว แต่วีรกรรมของจ่าเพียรขาเหล็ก และนักสู้แห่งเทือกเขาบูโด ยังอยู่ในใจของชาวบ้านบันนังสตา และลูกน้องทุกคนในพื้นที่ แต่จะมีประโยชน์อะไร หากการสูญเสียในครั้งนี้ เป็นเพียงไฟไม่ฟาง ที่สังคมหลั่งน้ำตาให้เพียงชั่วข้ามคืน แล้วทุกอย่างก็ผ่านไป เหมือนดังที่เคยเป็น
บันนังสตาบ้านเกิดของฉัน บันนังสตาบ้านเกิดของฉัน โอในวัยเยาว์นั้นเด้อหอนาฬิกาโบราณ หอนาฬิกาโบราณ แต่นาฬิกาตาย โอนาฬิกาตาย